สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับอยู่กับผมนะครับดีเจบาสนะฮะวันนี้ดีเจบาสสัญจรครับมาพบกับคุณป้าเตือนใจนะครับที่การเคหะอเงินฮะตึกสิบเจ็ดนะฮะห้องเบอร์เจ็ดนะครับเขตสายไหมนะครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดนะมีปัญหาสุขภาพด้านไหนมาก่อนครับก่อนที่จะมาทานยาน้ำ
เบาหวาน ความดัน ไขมันในเส้นเลือด
อืมครับผม
ค่ะ แล้วก็กลางคืนนี่นอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อครับ
เท้าชา
อืม
ปัสสาวะบ่อยมาก
อ๋อบ่อยมากเลยใช่ไหมครับมันก็กวนสมาธิในการนอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ปัญหาทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลนะครับแล้วก็ทำให้เรามีปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาอีกนะครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากทานยาน้ำธนาธรติดต่อเนื่องกันมาสักสี่เดือนแล้ว
ค่ะ ก็ก็นอนได้เลย นอนได้
นอนได้เลยนะ
แล้วก็ไม่ปัสสาวะบ่อย
อ๋อดีครับผมแล้วก็อ่าผลตรวจเลือดอะไรมาคุณหมอว่าไงบ้าง
ค่ะ คุณหมอบอกน้ำตาลสะสมเหลือห้าสิบเก้า
โอ้โห
ป้าไปทำอะไรมา
เหรอฮะแล้วคุณป้าว่า
ดีมาก
บอกว่าดูแลสุขภาพตัวเองเนาะตามที่คุณหมอบอก
บอกบอกไม่ยอมบอกว่าทานตัวนี้กับหมอ
อ่าฮะเพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอจะคิดว่าเป็นสมุนไพรพวกลูกกลอนอะไรพวกนี้นะมันจะมีสารสเตียรอยด์ซึ่งเรามีปริญญานะครับเออถ้าเกิดว่าฝากอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังทางบ้านหรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ถ้าคุณทางบ้านอยากเป็น เอ้ย เคยเป็นสามโรคนี้มาแบบป้านะคะ ขอให้มาดื่มธนาธร
อ๋อจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นแบบคุณป้าด้วยนะครับวันนี้เอ่อดีเจบัสสัญจรนะครับขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับกราบลาคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ